ดีเจเพชรจ้าพาสาวสวยไปนั่งกินข้าว สะดุดตาคนนี้น่าคุ้นมาก ล่าสุดนั้นดีเจเพชรจ้าได้ออกมาโพสต์คลิป พาสาวสวยไปนั่งกินข้าว แต่สะดุดตาคนนี้น่าคุ้นมากๆเลยจ้า ดีเจเพชรจ้าเลิกกับนิวเคลียร์หรรษา สารภาพแล้วเคยมีแฟนมาแล้วสองคนแต่ก็ไม่รอดเลิกกันไป ทั้งที่ไม่ทันได้เปิดตัว ส่วนสาเหตุที่เลิกก็เพราะว่าไม่มีเวลาให้ ทำงานตลอด เวลาว่างก็ให้กับลูก เหมือนตอนนี้ดีเจเพชรจ้าจะไม่โสดแล้ว ได้ออกมาโพสต์สตอรี่ ได้เวลาแล้ว หลังจากนั้นสตอรี่ถัดมาดีเจเพชรจ้าก็โพสต์รูปคู่กับสาวปริศนาคนหนึ่ง แต่ให้เห็นเพียงครึ่งหน้า งานนี้ต้องรอดูเลยว่าเมื่อไหร่เจ้าตัวจะได้เปิดใบหน้าเต็มๆของสาวปริศนาคนนี้ และล่าสุดนั้นดีเจเพชรจ้าก็พาสาวสวยไปนั่งกินข้าว หน้าตาคุ้นมาก ได้พาไปดินเนอร์อาหารหรู มีแคปชั่นว่าพาสาวมาเดท แต่อย่าเพิ่งตกใจไป เพราะสาวสวยคนนี้ก็คือกิมบิว คนสวยของน้องไทก้า ซึ่งก็เป็นอดีตแฟนของน้องชายนิวเคลียร์หรรษา และเป็นคนที่ดูแลไทก้ามาจนสองขวบ แต่สุดท้ายก็แยกย้ายกันไปทำธุรกิจส่วนตัวนั่นเอง